สวัสดีค่ะวันนี้แพรจะพามาดูบรรยากาศสดๆนะคะ
อ่าน้องแพรจะพามา งานลูกชิ้นยืนกินจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ไปค่ะไปค่ะ โอ้โห เขาจัดงานต้อนรับนักท่องเที่ยวเลยใช่ไหมคะ
แล้วฉีดยายัง ยังไม่ต้องฉีด
คุณแม่ฉีดแล้วค่ะ เดินเลยค่ะ เดินเลย ลูกชิ้นอยู่ตรงนี้ค่ะลูกเดินมาเลยค่ะ โอ้โห น้องแพรดูคนก่อน โอ้บรรยากาศลูกชิ้นยืนกินจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เขาเขาขายหมดเกลี้ยงแล้วอ่ะ โอ้โห นี่คืออะไรอะคิวเหรอ อ่ะไป
ฮะ
ฮะ
อะไรน่าจะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องแพรอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ว้าว มาทำอะไรคะเนี่ย มาจังหวัดบุรีรัมย์มาทำอะไรเอ่ย
มากินลูกชิ้นยืนกินค่ะ
ว่าแล้วต้องมาตามพี่ลิซ่าแน่ๆเลย
เคยกินแล้วครั้งหนึ่งค่ะ แล้วอร่อยมากแล้วคราวนี้พี่ลิซ่าโปรโมทให้ด้วย
อ่ะ อ่าเราไปดูด้านหลังของ สถานีรถไฟเออด้านหน้าสิเนาะเรายืนอยู่เราจอดรถอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ น้องแพรลองชี้ให้ดูหน่อยสิคะว่า
แต่ว่าหมดแล้วค่ะ
เขาเข้าไปตรงไหนแล้วตรงไหนคือที่เขาไปกินกัน
เขาจะไปฝั่งโน้นนะคะตรงนั้น
อ่าแล้วยังไงครับเข้าไปข้างบนนั่นใช่ไหม
แล้วก็เข้าไปเป็นตลาดเลย
แล้วมา ใช่เป็นที่ยืนกินเลยเป็นร้านๆใช่ไหมคะแล้วเมื่อกี้หนูได้กินหรือยัง
อดค่ะหมดเกลี้ยงเลย
อดกินแล้วยังมีร้านที่ยังเหลืออยู่เนี่ยเขาต่อคิวยาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยยินดีต้อนรับนะคะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะลูกชิ้นยืนกินที่ดังที่สุด ในโลกค่ะ ลูกชิ้นยืนกิน น้องพยืน น้องพยืนตรงนี้นิดนึงค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายหน่อย อ้าวยังไม่เห็นเลยค่ะเอาใหม่ค่ะสวัสดีค่ะใหม่ เดี๋ยวก่อนบุรีรัมย์นี่บ้านใครบอกก่อน
บ้านแม่
บ้านแม่หนูเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องเป็นคนจังหวัด
บุรีรัมย์
โอเคเลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ